รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับครูดลกศน.อำเภอเมืองภูเก็ต เรามาเรียนรู้กันต่อในคลิปนี้นะครับในเรื่องของการใช้ข้อมูลภูมิศาสตร์กายภาพชุมชนท้องถิ่น ในการดำรงชีวิต ของ วิชาสังคมศึกษาระดับประถมศึกษา ซึ่งผมจะนำนักศึกษา เรียนรู้ในเรื่องของลักษณะทางกายภาพและปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ ซึ่งวันนี้ ก็จะ ให้นักศึกษาได้เรียนรู้และเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของ ภูมิประเทศภูมิอากาศความสัมพันธ์ ของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มันเกิดนะครับ จากสาเหตุปัจจัยอะไรบ้าง ก็มาเรียนรู้กันเลยนะครับ เข้าสู่เรื่องของลักษณะทางกายภาพ และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติลักษณะทางกายภาพก็คือ ความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งทั่วไปก็ อาจจะมีความแตกต่างกัน หรือมีความคล้ายกัน ในแต่ละแห่ง นะครับเช่น พื้นที่ภูเขา นะครับพื้นที่แม่น้ำ พื้นที่ฝนตกชุกก็จะมีความแตกต่างและก็อาจจะมีการคล้ายคลึงกันนะครับ ลักษณะทางกายภาพนะครับเราก็จะจำแนก ได้ทั้งหมดก็7ภูมินะครับ ภูมิอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยครับภูมิที่1ภูมิประเทศ ครับมันสัมพันธ์และก็มีองค์ประกอบอะไรบ้าง ในเรื่องของภูมิประเทศมันก็จะสัมพันธ์กันในเรื่องของแผ่นดิน นะครับแร่ธาตุหิน ดินและก็ความต่างระดับของแต่ละพื้นที่ นะครับลักษณะการเกิดมันก็จะเกิดเป็นลักษณะภูเขาไฟ ลักษณะภูเขาไหล่เขาที่ดอนที่ราบ และที่ลุ่มอย่างนี้นะครับ ภูมิต่อไป ก็คือภูมิธรณี มันก็จะประกอบและก็สัมพันธ์ในเรื่องของแร่ธาตุและก็หินนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นใน เรื่องของ ลักษณะทางกายภาพของภูมิธรณีก็จะพูดถึงปรากฏการณ์แผ่นดินไหวนะครับภูเขาไฟระเบิด อย่างนี้เป็นต้น นะครับ อาจจะเกิดจากการ เคลื่อนที่ของเปลือกโลกนะครับแผ่นดินไหว ภูมิต่อไป นะครับภูมิปฐพี นะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของ ภูมิประเทศแร่ธาตุพืชพันธุ์อากาศ และก็เงื่อนไขเวลา นะฮะ รูปแบบที่เกิดก็คือ แต่ละพื้นที่ก็จะมีลักษณะของ ภูมิปฐพีนะครับ ก็จะแตกต่างกันเช่น มีลักษณะดินดำดินแดง ดินเป็นกรดนะครับดินกรดและก็ดินพรุ นะครับอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ภูมิต่อไป ภูมิดารานะครับภูมิดารา ดาราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับดวงดาวดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ที่มัน เกิดกลางวันกลางคืนนะครับเกิดฤดูกาลเกิดน้ำขึ้นน้ำลงอย่างนี้ ก็มาจาก ภูมิดารานะฮะ ภูมิต่อไปครับภูมิอากาศ นะครับก็จะมี ความสัมพันธ์ในเรื่องของอุตุนิยมวิทยา เรื่องของอุณหภูมิเรื่องของความแตกต่าง ของความกดอากาศความชื้น เมฆ ลมอย่างนี้นะครับก็จะมีการแบ่ง นะครับแบ่งในรูปแบบของอากาศเช่นพื้นที่เป็นร้อนชื้นนะครับอบอุ่นชื้นหรือว่าหนาว นะครับแตกต่างกันนะครับตามภูมิอากาศ นะครับ ภูมิต่อไปครับภูมิอุทก ก็จะ สัมพันธ์กับ เรื่องของแผ่นดินเรื่องของภูมิอากาศ เรื่องของธรณีนะครับและก็รวมไปถึงพืชพันธุ์ เหล่านี้ก็จะเกิดเป็น ห้วยนะครับลำคลอง แม่น้ำ ทะเล น้ำในดิน และก็น้ำบาดาล ภูมิต่อไปภูมิพฤกษ์ ก็จะสัมพันธ์กับ พืชพันธุ์ภูมิประเทศ ธรณี แหล่งน้ำและก็สัตว์ป่า สิ่งที่มันเกิดก็จะเกิดเช่นป่าดงดิบป่าเบญจพรรณป่าโกงกางป่าพุ นะครับป่าเต็งรังป่าแดงป่าโคก มันก็จะมีรูปแบบการเกิด ที่แตกต่างกันไปหรืออาจจะคล้ายคลึงกันในแต่ละพื้นที่ นะฮะ ต่อมาครับ ขอนำนักศึกษา มาดูในเรื่องของมิติสัมพันธ์เชิงภูมิศาสตร์ ก็คือสิ่งที่เราศึกษารอบๆตัวเราเกี่ยวกับธรรมชาติที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศภูมิอากาศ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ นะครับ และก็ ที่สำคัญมันสัมพันธ์เชื่อมโยงไปถึงความเป็นอยู่และการดำรงชีวิตของการอยู่อาศัยในพื้นที่นั้นๆมันก็จะมีความสัมพันธ์กันทางกายภาพ ก็จะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นนะฮะ มันมีการ เปลี่ยนแปลงและก็ปรากฏการณ์อย่างไรบ้างปรากฏการณ์ที่เราจะเห็นและก็พบ นะฮะก็คือเช่นน้ำท่วม อุทกภัย นะครับ เหล่านี้ก็จะเกิดในลักษณะของพื้นที่ที่มันเกิด ในที่ราบลุ่มใกล้แม่น้ำสายใหญ่นะฮะ หรือใกล้ชายฝั่ง พื้นที่ตรงนั้นอาจจะมีการ ฝนตกชุก นะฮะตกหนักตลอดเวลา นะครับ หรืออาจจะมีสิ่งกีดขวางทางน้ำมันก็จะเกิดน้ำท่วมนะฮะสิ่งที่มันสัมพันธ์กันทางกายภาพ เมื่อมีปรากฏการณ์ลักษณะการเกิดมันก็จะเกิดตามปรากฏการณ์ นะฮะ ต่อไปก็คือเรื่องของปรากฏการณ์ดินโคลนถล่ม ก็จะเกิดในบริเวณพื้นที่ที่มีเขาลาดชัน นะฮะ หรือมีต้นไม้ตามไหล่เขา น้อย โครงสร้างของหน้าดินไม่แข็งแรง เมื่อมีฝนตก น้ำไหลมันก็จะ ล้างหน้าดินทำให้ดินพังทลายทำให้โคลนถล่ม นะฮะตรงบริเวณพื้นที่ ลักษณะนั้นนะครับ ปรากฏการณ์ต่อไปก็คือแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวเนี่ยก็ ในประเทศไทยนะฮะก็จะอยู่แถบทางตะวันตกตั้งแต่ภาคเหนือ นะครับภาคตะวันตกภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็จะเป็นเขต รอยต่อของเปลือกโลกนะฮะก็อาจจะเกิดแผ่นดินไหว บริเวณที่เป็นรอยเลื่อนของบริเวณภูเขาไฟ นะครับ ต่อไป ในเรื่องของปรากฏการณ์ ลมพายุพัดแรงนะเรียกว่าวาตภัย เกิดจากการที่มีลมพายุ พัดอย่างรุนแรง รวดเร็วนะครับ เรียกว่าลมพายุนะเราก็จะได้เรียนรู้ ในเรื่องของ พายุหมุนเขตร้อนต่อไป ปรากฏการณ์ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ เป็น ปรากฏการณ์ที่ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็จะสร้างความเสียหาย อย่างมากมายก็คือคลื่นน้ำขนาดใหญ่ ที่มันพัดเข้าถล่มชายฝั่งเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสึนามิ นะครับ เป็นคลื่นน้ำหรือคลื่นทะเลที่พัด เคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งอย่าง รุนแรงและก็รวดเร็ว ครับ นี่คือความสัมพันธ์กันของทางกายภาพกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เรามา เรียนรู้เพิ่มเติม ไว้นิดหนึ่งว่าประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้นนะครับอยู่ในพื้นที่ที่มีพายุหมุนเขตร้อน ก็จะจำแนกพายุได้ 3 ระดับด้วยกันนะครับ ระดับที่อ่อนสุดเราเรียกว่า depression ความเร็วใกล้ศูนย์กลางก็ไม่เกิน 61 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะเรียกว่าพายุ depression นะครับ พายุตัวที่ 2 ที่ มีผลกระทบต่อประเทศไทยอีกตัวหนึ่งก็คือพายุโซนร้อน นะฮะมีความเร็วใกล้ศูนย์กลางอยู่ระหว่าง 62 ถึง 117 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับมันก็จะเร็วขึ้นมาแรงขึ้นมาอีกนะครับ พายุตัวต่อไปที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย นะฮะบริเวณแถบนี้เรียกว่าแถบ อินโดจีนนะฮะ ก็คือพายุไต้ฝุ่น นะฮะตั้งแต่ 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเรียกว่าพายุไต้ฝุ่นนะฮะ เรามาดูว่า เขาจัดลำดับและก็ชื่อเรียกของพายุนะครับตามความเร็วลม ใกล้ศูนย์กลางนะฮะ ถ้าอ่อนตัว นะฮะอ่อนที่สุดก็คือ depression นะฮะหนักขึ้นมาหน่อยก็เป็นโซนร้อน แล้วก็หนักสุดในแถบนี้ก็คือพายุไต้ฝุ่น นะครับอย่างแถบอเมริกาก็พายุทอร์นาโดนะครับแถบยุโรปก็พายุไซโคลน ลักษณะภูมิประเทศ ถ้าพูดถึงลักษณะภูมิประเทศก็จะ บอกถึงลักษณะของเปลือกโลกที่มันปรากฏขึ้น เช่นเป็นเทือกเขาเป็นที่ราบเป็นแม่น้ำเป็นทะเลสาบนะฮะ พวกนี้ มันจะบอกได้มันจะเห็นได้ว่า เกิดลักษณะการโก่งตัวการยกตัวการยุบตัวเรียกว่าลักษณะภูมิประเทศ นะฮะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะภูมิประเทศ มันมีอะไรบ้าง ก็มีด้วยกัน3ปัจจัยนะฮะ ก็คือการผันแปรของเปลือกโลก ปัจจัยที่1เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะการบีบอัด ที่มันมีแรงดันจากแมกมาภายใต้เปลือกโลกเมื่อมันมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นและมีแรงดันก็จะทำให้การเกิดการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก นะครับอาจจะทำให้เปลือกโลกโก่งตัวเป็นลอนเป็นคลื่น หรือ เป็นภูเขายกสูง นะครับ ตัวต่อไปที่เป็นปัจจัยที่เกิดลักษณะภูมิประเทศก็คือ การกระทำของตัวการภายนอกเกิดจากเปลือกโลกเกิดการสึกกร่อนหรือการทับถมในลักษณะต่างๆได้แก่ แม่น้ำ ทำให้เกิดดินตะกอนเป็นดอนเป็นทรายเป็นแหลมนะครับเป็นสันทราย นะครับลมที่พัดทรายมาจนเป็นสันดอน นะครับ ก็มีส่วนที่เป็นปัจจัยเกิดลักษณะภูมิประเทศตรงบริเวณนั้น นะฮะ ปัจจัยต่อไปปัจจัยที่ 3 การกระทำของมนุษย์ ได้แก่อะไรบ้างเช่นการสร้างเขื่อนการสร้างอ่างเก็บน้ำ การระเบิดภูเขา การถมทะเล นะครับทำให้เกิดเป็นที่ราบขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ นี่ตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะครับการกระทำของมนุษย์ ทำให้เกิดปัจจัยลักษณะภูมิประเทศที่มีความแตกต่างหรือคล้ายคลึงกัน ความสำคัญ ของภูมิประเทศแหละครับมันมีผลต่ออะไรบ้าง ที่แน่นอนเลยครับมีผลต่อภูมิอากาศในท้องถิ่นดัง ในพื้นที่ต่างๆก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของอุณหภูมิ สังเกตง่ายๆนะครับแถบภาคเหนือมีภูเขาสูง ลักษณะอุณหภูมิระดับ เทือกเขาสูงก็จะมีความหนาวแต่ต่ำลงมาในที่ราบนะครับ ในแอ่งก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น นะครับมีผลต่อภูมิอากาศ ท้องถิ่นในด้านของอุณหภูมิ นี่คือความสำคัญของภูมิประเทศตัวแรก ตัวต่อไป มันก็มีผลต่อความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ เมื่อภูมิประเทศ ในบริเวณนั้นมีลักษณะที่เหมาะสมแก่การเกิดของทรัพยากรธรรมชาติเช่นป่าไม้ ดิน ที่มีคุณภาพที่เหมาะกับการเพาะปลูกนะครับ ก็จะทำให้บริเวณนั้นสมบูรณ์ แร่ธาตุ อะไรต่างๆนะครับสัตว์ป่าก็จะอุดมสมบูรณ์ตามไปด้วย เช่นบริเวณที่อยู่ติดชายฝั่ง เมื่อมีมรสุมหอบน้ำทะเลขึ้นมาหอบความชื้นเข้ามานะก็จะเกิดมีการฝนตกชุกนะเกิดป่าดงดิบ นะครับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ ความสำคัญตัวต่อไป ก็คือความสำคัญของการเป็นอยู่ การดำรงชีพที่อยู่อาศัยของมนุษย์ โดยเฉพาะการคมนาคมการขนส่ง นะฮะภูมิประเทศบางภูมิประเทศ ลักษณะการคมนาคมก็จะลำบาก เช่นในพื้นที่สูงมีภูเขา นะครับ การขนส่งการคมนาคมก็จะยากลำบากนะครับนี่คือความสำคัญของภูมิประเทศ มาดูภูมิอากาศในเรื่องของภูมิอากาศนั้น ก็จะพูดถึงลมฟ้าอากาศที่มันมีอยู่ประจำ ในท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งที่มันเป็นสภาพของอากาศที่มันเกิดขึ้นในระยะหนึ่ง ซึ่งก็นานพอสมควรที่จะบอกได้ว่าพิจารณาได้ว่า ตรงบริเวณนั้น จะมีอุณหภูมิหรือปริมาณน้ำฝนและพืชพันธุ์ลักษณะอย่างไรบอกชัดไปได้เลยว่า ลักษณะภาคใต้เป็นลักษณะอย่างนี้นะมีป่าดงดิบ ติดทะเลก็มีชายหาดมีแหลมมีเกาะ ทางภาคอีสานก็จะเป็นในลักษณะของดินทรายดินเค็ม ภาคกลางก็จะมีในลักษณะของ ได้รับลมหนาวจากภาคเหนือที่ไหลพัดผ่านลงมา นี่คือลักษณะภูมิอากาศที่มันอยู่ในท้องถิ่นนั้นๆ เป็นระยะเวลา ที่นานพอสมควรจนสามารถที่จะกำหนดได้ พิจารณาได้จากอุณหภูมิปริมาณน้ำฝน และก็พืชพันธุ์ตรงบริเวณนั้น ต่อมาครับ ปัจจัย ที่มีอิทธิพลต่อภูมิอากาศ มีอะไรบ้าง มี5อย่างด้วยกัน อย่างที่1นะครับตัวที่1ก็คือที่ตั้ง ประเทศไทยตั้งอยู่ ในละติจูด 20 นะครับ องศาเหนือและก็ละติจูด 5 องศาเหนือ ก็จะเยื้องไปทางด้านบนเขตศูนย์สูตร สรุปก็คืออยู่ในเขตร้อนชื้นเขตร้อนนั่นเองนะ ก็จะมีผลในเรื่องของอากาศ นะครับฤดูกาลที่มัน เกิดลมมรสุมประจำปี นะครับลมว่าว ที่เขาบอก สมัยแต่ก่อนว่ามี เข้าฤดูลมว่าวก็จะ กำหนดได้ว่ามันอยู่ช่วงไหนช่วงไหนนะครับ ต่อไป ตัวที่สองก็คือ ระยะห่างจากทะเล นะฮะ ภาคใต้ หรือภาคตะวันออกนะครับก็ติดกับทะเลลักษณะ ของภูมิอากาศก็จะแตกต่างจากภาคอีสานหรือภาคเหนือและก็ภาคตะวันตก เนื่องจากว่า ภาคใต้เนี่ย มี คาบสมุทร ทั้งสองฝั่งก็มีทะเลอันดามันและก็ทะเลอ่าวไทย นะครับ ก็มีอิทธิพลจากความชื้น ทำให้ อุณหภูมิ อากาศภูมิอากาศบริเวณนั้นก็จะแตกต่างจากภาคเหนือและภาคอีสาน ตัวต่อไปก็คือความสูงของพื้นที่ ระดับความสูงก็มีผล นะครับในเรื่องของอากาศ อย่างที่ผมยกตัวอย่างมาแล้ว ครับ ภาคอีสานเกิดการยกตัวเป็นที่ราบโคราช ยกตัวลักษณะเป็นเหมือนกับโต๊ะ ภาคเหนือก็จะเป็นยกตัวสูงเป็นเทือกเขา ตรงบริเวณที่เป็นยอดเขา ก็จะมีอุณหภูมิบนยอดเขาก็จะหนาว ตรงเชิงเขา พื้นที่ราบก็จะ ความหนาวก็จะลดลงตามระดับนะครับความสูงของพื้นที่ต่อไปครับตัวที่ 4 ก็คือการขวางกั้นของเทือกเขา เทือกเขาในประเทศไทยก็จะตั้งแต่ภาคเหนือลงมาจนถึงภาคใต้ นะครับ ตั้งแต่ ภูเขาถนนธงชัยภูเขาตะนาวศรีภูเขา ภูเก็ตนะครับทิวเขาพวกนี้ <coughs> ก็จะมีผล ต่อภูมิอากาศ นะครับทางภาคอีสานก็จะมีเทือกเขา พนมดงรัก นะครับ เทือกเขาสันกำแพง เทือกเขาเหล่านี้ มีอิทธิพลอย่างไรบ้างก็คือเช่น เมื่อมีการหอบเอาความชื้นจากน้ำทะเลหอบขึ้นมานะครับ มันก็จะหอบไปชนกับภูเขา ไปเจอภูเขาไปเจอเทือกเขาเหล่านี้นะฮะ ตรงบริเวณหน้าเทือกเขาเหล่านี้ก็จะมีลักษณะฝนตก นะครับ แต่หลังภูเขาก็จะเป็นเขตเงาฝน นะฮะฝนก็จะไม่ตกตรงบริเวณหลังเทือกเขา นะฮะ อย่างประเทศไทยก็จะมีจังหวัดระนอง นะครับที่ฝนตกชุก จังหวัดตราด ก็ตกชุกนะครับปริมาณน้ำฝนสูงเหมือนกัน ตัวต่อไปครับทิศทางลมก็มีอิทธิพลเพราะว่าลม ในลักษณะการเคลื่อนที่ของลมก็จะ มีการเคลื่อนที่ เป็นลักษณะของทิศทางภาคเหนือภาคทางเหนือขึ้น ลงมาใต้ทางใต้ขึ้นไปเหนือ นะครับ ก็จะ ทำให้อุณหภูมิ ตรงบริเวณทิศทางลมมีการ เปลี่ยนแปลงมีอิทธิพล ต่อ ลักษณะของลมที่พัดผ่าน นี่คือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภูมิอากาศ ต่อมาครับความสำคัญของภูมิอากาศ มันมีผลต่ออะไรบ้าง ตัวที่หนึ่งก็คือ ต่อภูมิประเทศ ครับ ภูมิอากาศมีผลต่อภูมิประเทศอย่างไรภูมิอากาศก็จะทำให้ภูมิประเทศตรงบริเวณนั้นนะครับอาจจะมีลำธารนะครับ มีภูเขา มีลักษณะของสันดอนทราย มีแหลมมีอ่าวนะฮะ เหล่านี้มีความสำคัญต่อภูมิประเทศ ตัวต่อมานะครับความสำคัญต่อความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติเกิดขึ้นในบริเวณนั้น นะฮะเช่น เมื่ออากาศ มีความชื้นฝนตก ก็จะเกิดป่า ครับเกิดแหล่งน้ำ การอยู่อาศัยของสัตว์ป่า และก็พืชพันธุ์ต่างๆนะครับทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติมีการทับถม เกิดเป็นแร่ธาตุเกิดเป็นก๊าซ ครับความอุดมสมบูรณ์ก็จะเกิดขึ้น นี่คือความสำคัญของภูมิอากาศต่อ ความอุดมสมบูรณ์ ของธรรมชาติ ตัวต่อมาครับความสำคัญของภูมิอากาศต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ก็จะทำให้การดำรงชีวิต การอยู่อาศัย ในแถบต่างๆเช่น ในเรื่องของสุขภาพอนามัย การใช้ ทรัพยากรธรรมชาติในการเพาะปลูกเพื่อดำรงชีวิต นี่คือความสำคัญของภูมิอากาศที่มีความสำคัญ ต่อภูมิประเทศต่อความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ ต่อมาครับลักษณะ ทางกายภาพ กับการดำรงชีวิต ของผู้คนที่อยู่ในแถบภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ครับ6ภูมิภาคในประเทศไทย ที่มีการดำรงชีวิต ตามลักษณะทางกายภาพ ของภูมิภาคต่างๆมีดังนี้นะครับ มาเริ่มกันที่ภาคเหนือ ภาคเหนือก็พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทือกเขา นะครับ เทือกเขาที่มีลักษณะสูงชัน มีการทอดตัวของเทือกเขาในแนวเหนือลงมาใต้ นะครับและก็มีแม่น้ำไหลผ่าน หลายสายด้วยกัน และก็มี แอ่ง ที่ราบขนาดใหญ่ที่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน และก็ทำการเกษตร ลักษณะชุมชนในแถบภาคเหนือ การคมนาคมก็จะยากหน่อยเพราะเป็น พื้นที่สูง การดำรงชีวิตก็จะเรียบง่าย ฝ่ายสันติ มีการช่วยเหลือแบ่งปันนะครับไม่เอาเปรียบกันนี่คือ ลักษณะการดำรงชีวิต ของภาคเหนือ นะครับตามลักษณะทางกายภาพ ต่อมา ภาคใต้ ลักษณะ ทางกายภาพของภาคใต้เป็นพื้นที่เป็นคาบสมุทร บางพื้นที่ ก็จะเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยน เป็นเมืองท่าที่สำคัญเช่น เมืองตะกัวป่าสงขลาตรังนครศรีธรรมราช ระนองซึ่งมีปากน้ำขนาดใหญ่ หรือเราเรียกว่าปากจันนะฮะตรงปากน้ำระนอง นี่ก็เกิดจาก ลักษณะทางกายภาพที่มีผลต่อการดำรงชีวิต ของภูมิภาคในภาคใต้ ต่อมาครับภาคกลาง ภาคกลางเป็นที่ราบลุ่มใกล้แม่น้ำ โดยส่วนใหญ่คนในภาคกลางก็จะสร้างบ้านใต้ถุนสูง สังเกตง่ายๆเพื่อป้องกัน น้ำท่วม การ ดำรงชีวิต คนในภาคกลางจึงมีวิถีชีวิตที่สัมพันธ์กับน้ำจะมีประเพณีต่างๆเช่นประเพณีแข่งเรือ นะครับจังหวัดพิจิตรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ภาคต่อไป ก็เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีพื้นที่ที่ใหญ่โต ที่สุดนะครับมีพื้นที่กว้างใหญ่กว่าทุกภาคสภาพแวดล้อม ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับไม่เอื้อต่อการ ประกอบอาชีพ โดยเฉพาะ จะมีฤดูแล้งที่ขาดแคลนน้ำ ที่จะนำมาใช้อุปโภคบริโภค และก็ ที่สำคัญครับภาคอีสานก็จะประสบปัญหาดินเค็ม ภาคต่อไป ก็จะเป็นภาคตะวันออก ภูมิประเทศส่วนใหญ่ของภาคตะวันออกก็จะเป็นเนินเขา สลับกับที่ราบลาดเอียง ลงสู่อ่าวไทย ส่วนที่เป็นที่ราบ ก็มีอยู่บ้าง ก็จะเป็นที่ราบเชิงเขา ที่ราบลุ่มแม่น้ำ เป็นส่วนบริเวณที่แคบๆอากาศก็จะเป็นลักษณะอากาศร้อน และมีฝนตกชุก เหมาะที่สุดก็คือการทำประมงนะฮะทำเหมืองแร่ ภาคต่อไปครับภาคตะวันตก ลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันตกก็จะเป็นลักษณะภูเขา เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติแร่ธาตุป่าไม้ต้นน้ำลำธาร ฝั่งตะวันตกมี แม่น้ำสายยาวๆเหมาะแก่การ ทำอาชีพเกษตรกรรม ครับ ซึ่ง ภาคตะวันตก เหมาะแก่การสร้างเขื่อน ชลประทาน ทำให้มีน้ำอย่างทั่วถึง ผลิต กระแสไฟฟ้า และก็ใช้สำหรับเพาะปลูกได้ในแต่ละปี พืชที่สำคัญได้แก่ข้าวอ้อยสับปะรดมันสำปะหลัง นะฮะ นักศึกษา ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของ ลักษณะ ทางกายภาพ ใน ชุมชนท้องถิ่น ที่มีปัจจัย ที่มีอิทธิพลที่มีความสำคัญ ต่อการ เปลี่ยนแปลงหรือ การเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ในแต่ละพื้นที่ ซึ่งอาจจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปหรืออาจจะ คล้ายคลึงกัน มีปัจจัยที่มาจากภูมิประเทศภูมิอากาศ ทิศทางลมระยะที่ตั้ง ตำแหน่ง และความสูงของแต่ละพื้นที่แต่ละระดับ นี่คือ ข้อมูลที่ใช้ ในการเรียนรู้ ภูมิศาสตร์ ทางกายภาพ ลักษณะกายภาพ ที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต ในแต่ละภูมิภาค ในคลิปนี้ก็จะ ให้พวกเราได้ นำความรู้ที่ได้นะฮะไปเปรียบเทียบและก็ศึกษาความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น ในชุมชนในพื้นที่ในภูมิภาคของตัวเอง ให้สามารถ ทราบถึง ความสำคัญ ปรากฏการณ์ที่มันเกิด ลักษณะ ของ ปัจจัยต่างๆที่มันมีผลกระทบ ต่อการดำรงชีพในชุมชน ของ นักศึกษา ครับก็ขอ จบ การเรียนรู้ในเรื่องของ การใช้ข้อมูลภูมิศาสตร์ทางกายภาพชุมชนท้องถิ่นและการดำรงชีวิตหวังว่านักศึกษาก็คงจะนำความรู้ไปศึกษาเพิ่มเติม และเกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิตของนักศึกษาให้มากที่สุด สำหรับวันนี้ก็ขอทิ้งท้ายคลิปนี้ ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ